ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องรักสมุนไพรนะครับจะมาพูดถึงผู้ป่วยที่มีอาการหน่วงท้องน้อยนะเจ็บปีกมดลูกนะครับแล้วก็มีอาการตกขาวมีกลิ่นเหม็นนะครับผู้ป่วยลักษณะนี้จะมีเกิดจากผู้สูงอายุ แล้วก็หลังการคลอดบุตรนะครับหรือทำงานหนักเวลายกของหนักก็จะมีอาการหน่วงมีการปวดมากๆนะครับพวกนี้อาการก็จะมีอาการฉี่กระปิดกระปอยนะครับแล้วก็มีอาการคันนะครับเป็นตกขาวนะแล้วก็ทำให้หน้าเราเป็นฝ้านะครับวันนี้นะครับทางช่องรักสมุนไพรก็จะมีสมุนไพรเป็นสมุนไพรเป็นชาชงที่ช่วยเกี่ยวกับอาการอย่างเช่น ปวดท้องน้อยนะครับมีอาการเจ็บปีกมดลูกมีอาการตกขาวนะฮะมีอาการอย่างเช่นคันมากๆเลยนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นมากๆวันนี้เราก็จะมี สมุนไพรชาชงนะป้องกันซีสต์นะในมดลูกและยังช่วยป้องกันมะเร็งปากมดลูกด้วยนะครับสมุนไพรชาชงนะฮะก็จะมีพวกข่าหดนะฮะก็จะ มีใบหินฟ้าแลบนะครับแล้วก็จะมีพวกยารีแพรที่เป็นสมุนไพรประกอบช่วยให้มดลูกเราเข้าอู่ดีช่วยให้เราไม่เป็นฝ้าแล้วก็ช่วยให้เราเลือดลมนั้นไหลเวียนได้ดีมากๆนะครับ สุภาพสตรีถ้ามีอายุ 35 ขึ้นไปก็จะมีอาการของโรคอย่างเช่นโรคเจ็บปีกมดลูกนะครับแล้วก็เป็นซีสต์ในมดลูกแล้วก็มะเร็งปากมดลูกนะครับแล้วก็ มีอาการอย่างเช่นตกขาวมีกลิ่นเหม็นนะฉี่กระปิดกระปอยนะครับนะวันนี้เราก็มีสมุนไพรชาชงง่ายๆนะครับทาน2เวลาเช้าเย็นหลังอาหารนะครับไม่มีสารสเตียรอยด์นะครับเป็นสมุนไพรล้วนๆนะครับวิธีการใช้ก็คือเราเอาน้ำมาประมาณ100 ซีซีแบบนี้นะครับแล้วก็นำสมุนไพรมา จุ่มแช่ไว้ประมาณ5นาทีทานตอนน้ำอุ่นๆหลังอาหารเช้ากับเย็น นะฮะก็ซองหนึ่งนะครับก็ทานได้ประมาณ15วันถ้าอาการดีขึ้นเราก็เก็บไว้ทานวันที่เราเป็นหรือครั้งที่เราเป็นนะฮะการที่เป็นก็คือมาจากเลือดลมเราไม่ดีทำงานหนักนะฮะแล้วก็กินของฝาดหมักดองนะอาหารที่มีรสจัดนะครับแล้วก็กินพวกมันพวกนี้ก็ทำให้เราเป็นโรคพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นควร งดควรเว้นอาหารของฝาดของหมักของดองอาหารรสจัดปลาแดก